เทพีเรียให้กำเนิดซุสในถ้ำลับบนเกาะครีตเพื่อปกป้องเขาจากโครนัสผู้เป็นบิดาผู้กลืนกินลูกทุกคน ซุสถูกเลี้ยงดูโดยนางไม้และแพะอมันเทียที่คอยป้อนนมเขาในหุบเขาลึก เมื่อเติบโตขึ้นซุสฝึกฝนตนเองจนเป็นนักรบหนุ่มผู้กล้าหาญ ซุสเผชิญหน้ากับโครนัสและให้เขาดื่มยาเพื่ออาเจียนพี่น้องของเขาออกมา เมื่อซุสเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่ง เขาได้ปลดปล่อยพี่น้องของเขาได้แก่ฮาเดส โพไซดอน เฮรา ดีมีเทอร์ และเฮสเทีย ออกจากท้องของโครนัส พวกเขาร่วมมือกันก่อตั้งพันธมิตร เตรียมพร้อมที่จะทำสงครามกับเหล่าไททันผู้ปกครองโลกมาก่อน เหล่าโอลิมเปียนปะทะกับพลังอันยิ่งใหญ่ของไททัน แอตลาสเข้าจู่โจมด้วยกำลังดิบ ไฮเปอเรียนพ่นไฟออกมาอย่างเกรี้ยวกราด ยาเพทัสใช้ขวานคู่ฟาดฟัน และโคอุดใช้พลังจิตบิดเบือนจิตใจซุสและพี่น้องของเขาต่อสู้อย่างกล้าหาญ ความสามัคคีของพวกเขาสั่นสะเทือนสวรรค์ ขณะที่สงครามแห่งเทพได้เริ่มต้นขึ้น สงครามครั้งสุดท้ายยังคงดุเดือด ขณะที่ซุสและโครนัสต่อสู้กันกลางสนามรบ เสียงคำรามดังกึกก้องไททันยักษ์ปรากฏตัวขึ้นฟาดค้อนเพลิงลงบนภูเขาจนแตกกระจาย พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง แต่ด้วยความสามัคคีของซุสและพี่น้อง พวกเขารวมพลังเข้าต่อกรกับโครนัสและไททันยักษ์อย่างไม่หวั่นไหว ด้วยสายฟ้าสุดท้ายที่ซุสปล่อยออกมา โครนัสจึงพ่ายแพ้และยุคของไททันได้สิ้นสุดลง ซุสได้รับเลือกให้เป็นราชาแห่งเทพเจ้า และครองบัลลังก์บนยอดเขาโอลิมปัส ซุสบัญชาท้องฟ้าและสายฟ้าควบคุมธรรมชาติด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ ซุสเฝ้ามองโลกเบื้องล่างจากยอดเขาโอลิมปัสคอยรักษาความสมดุลระหว่างเทพและมนุษย์